ข้อปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจด่านนอกกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่ สอง ปัจจัยนะครับ อย่างแรกคืออย่างแรกเลยคือเรื่องการเปิดประเทศนะครับ การเปิดด่าน แน่นอนว่าด่านนอกเศรษฐกิจหลักๆต้องพึ่งพาในการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของ สงขลาด่านนอก ก็ทำยังไงก็ได้ต้องให้เปิดประเทศได้เร็วที่สุด ให้มีการท่องเที่ยวได้ได้เร็วที่สุดนะครับ จุดนี้คือจุดที่จะทำให้ด่านนอกกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ส่วนที่สองก็คือเรื่องนิคมอุตสาห นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็น ปัจจัยใหม่ที่จะทำให้ด่านนอกรุ่งเรืองไป มากขึ้นกว่าเดิมจากแต่ก่อนนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้การการเป็นนิคมอุตสาหกรรม เป็นการพึ่งพา การบริโภคภายในประเทศนะครับ ไม่ได้พึ่งพาจากการท่องเที่ยว ถ้ามีการเปิดปิดด่าน แต่ยังมีนิคมอุตสาหกรรม ผมก็เชื่อว่าด่านนอกก็ยังมีเงินหมุนเวียนเงินสะพัดได้นะครับ มีการใช้จ่าย ได้ระดับระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สอง ปัจจัยนี้คือปัจจัยที่ สำคัญมากๆนะครับ ที่เราต้องโฟกัสไปใน สอง จุดนี้ให้ได้